ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็เป็นการดำน้ำยิงปลาครับ นำเสนอโดย เซียนหนึ่งครับ นี่ ไปแล้วครับตูดดงดงไปแล้วครับ ได้แล้วครับโหได้ยินดังปุ๊กเลยครับ
ได้แล้ว
โอ้โหเหี้ยเอ้ยไม่ได้ติดกล้อง
เชือกไฟด้วย
ครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้ครับ ลุ้นระทึกครับใหญ่เล็ก นี่ครับ น้องโดครับ
เดี๋ยว
น้องโดน้องโด
แม่ว่าจะไม่ลงนะเนี่ยตรงนี้
นี่เห็นป่ะครับ
พอลงไม่เคยได้
โอ้โหสุดยอดครับ
โชปลาครับ
โชว์ปลานะครับ โอ้โหสวยงามครับ นี่เตียนยุ้ยกับเตียนหนึ่งครับ
ยิงร้อยครับยิงร้อยเลย
ได้มาแล้วครับ สุดยอด ได้มาแล้วครับ
ยิงเข้าปากเลยลูกเลย
สวยงามครับ
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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